ความโกรธเร่งความคิดให้เร็วขึ้น ความเบื่อถ่วงความคิดให้ช้าลง อย่างไหนโง่กว่ากัน ตอนเบื่อหน่ายไม่อยากทำอะไรไม่อยากเป็นใครเลย คุณจะรู้สึกเหมือนคนโง่ๆคิดไม่เป็น หรืออย่างน้อยก็โง่ลงกว่าปกติมาก อย่าว่าแต่จะคิดริเริ่มอะไรใหม่ๆหรือคิดแก้ไขสะสางปัญหาเก่าๆ แม้กระทั่งปวดอึปวดฉี่ยังขี้เกียจขยับไปเข้าห้องน้ำ ตอนเบื่อหน่ายสุดๆถ้าอะไรดีๆผ่านเข้ามา คุณอาจไม่ฉลาดพอจะคว้าสิ่งนั้นไว้ ยิ่งถ้าอะไรร้ายๆผ่านเข้ามาด้วยแล้วก็ คุณอาจทำชีวิตพังด้วยการงอมืองอเท้าปล่อยเลยตามเลยขอนอนตายท่าเดียว ตอนโกรธจิตลุกโพลงเป็นฟืนเป็นไฟ คุณอาจฉลาดทำเรื่องโง่ๆเป็นพิเศษโดยเฉพาะประเภทยึดติดตาต่อตาฟันต่อฟัน หรือทำกูหนึ่งมึงเอาไป10แบบนี้จะเข้าหมวดสมองตื่นตัวฉลาดขึ้นกว่าปกติ วางแผนซับซ้อนได้กระจ่างกว่าตอนคิดทำเรื่องดีๆ ตอนโกรธสุดๆถ้าอะไรดีๆผ่านเข้ามา คุณอาจเปลี่ยนให้กลายเป็นร้ายได้ด้วยมหาอคติ ยิ่งถ้าอะไรร้ายๆผ่านเข้ามาช่วงนั้น คุณอาจเปลี่ยนโลกเป็นนรกได้ด้วยมือเปล่า ให้โลกแตกดีกว่าอึดอัดจนอกแตก สรุปคือ ความเบื่อถ่วงความคิดให้ช้าลง ความโกรธเร่งความคิดให้เร็วขึ้น ถ้าคุณมี IQ 140 ตอนเบื่ออาจลดลงเหลือ 80 ตอนโกรธอาจเพิ่มขึ้นเป็น 180 แต่ไม่ว่าจะคิดช้าลงหรือเร็วขึ้น ก็เป็นของมืดทั้งคู่ สร้างความวิบัติให้ชีวิตได้ทั้งคู่ ทางพุทธจึงมีชื่อเรียกความฉลาดที่แท้จริงว่าปัญญา ซึ่งเกิดขึ้นเฉพาะกับกุศลจิต เกิดแล้วเปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นดี หรือทำเรื่องดีให้กลายเป็นดีสุดๆได้